สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่น่าสนใจอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของกฎแรงดึงดูด และเรื่องของ manifestation โดยครั้งนี้เกี่ยวข้องกับควอนตัมฟิสิกส์ด้วยสำหรับต้นฉบับของคลิปชื่อว่า Science of Manifestation Relation to Quantum Physics and How to Actually Manifest Your Desire แปลชื่อของคลิปก็คือ ศาสตร์แห่งการเนรมิตที่เกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์และวิธีการทำให้สิ่งต่างๆปรากฏขึ้น จากช่องเดวี่วิตาราม ก่อนจะฟังคลิปขอชวนคุยสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่คงได้ยินผมพูดไว้แล้วสำหรับคำว่า manifestation ผมพยายามหาคำไทยเพื่อมาแปล แต่ไม่พบเลยนะครับ ไม่ว่าจะหาที่ใดๆก็ไม่เจอความหมายของคำว่า manifestation โดยคนไทยจะเรียกทับศัพท์ไปเลยว่า manifestation หรือ manifest ดังนั้นผมจึงเลือกแปลคำว่า manifestation เป็นคำว่าการเนรมิต หรือจะเรียกว่าเป็นการเสกก็ได้ เพราะการเนรมิตโดยรวมแล้ว หมายถึงการใช้จิตเป็นผู้สร้าง แต่ความแตกต่างก็คือ การเนรมิตจะสร้างเสร็จแบบรวดเร็วมากๆ ขณะที่ manifestation ไม่จำเป็นต้องรวดเร็วหรืออาจจะช้ากว่านั้นก็ได้ แต่มันก็เป็นการสร้างด้วยจิตเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าผมพอจะหาคำไทยหรือสามารถคิดค้นคำใหม่ขึ้นมาได้ก็อาจจะนำมาใช้ในอนาคต แต่ตอนนี้ใช้คำว่าเนรมิตไปก่อนแล้วกันนะครับ เกริ่นนำเรียบร้อยเรามาฟังเนื้อหาในคลิปกันครับ มีหลายคนรู้สึกว่ากฎแรงดึงดูดเป็นเหมือนแนวเวทมนต์คาถาที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เลย แต่ในวิดีโอนี้ฉันจะอธิบายให้ฟังว่ามันไม่ใช่ความจริง และการใช้กฎแรงดึงดูดกับการเนรมิตนั้นมีความเกี่ยวข้องกับควอนตัมฟิสิกส์เป็นอย่างมาก มีนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่หลายคนเริ่มเข้าใจในสิ่งนี้ช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นไอน์สไตน์ผู้พัฒนาทฤษฎีสัมพัทธภาพ และชื่อนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่คนอื่นๆ อาทิ รอเรน แม็กซ์เวลล์ ไฮเซนเบิร์ก และแพลงก์ ผู้พัฒนาควอนตัมฟิสิกส์ และที่จริงแล้วกฎแรงดึงดูดและการเนรมิตมีพื้นฐานมาจากทฤษฎีสนามควอนตัมนี่เอง ในคลิปนี้ฉันจะพูดถึงวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการเนรมิต manifestation และกฎแรงดึงดูด the law of attraction สำหรับในช่วงที่สอง ฉันจะบอกคุณว่าจะนำความรู้นี้เพื่อมาใช้ในการสร้างสิ่งต่างๆ ให้ปรากฏขึ้น และตรงกับสิ่งที่คุณปรารถนาในชีวิตได้อย่างไร สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเดวี่ เป็นนักศึกษาปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมเคมีที่ University of Cambridge ในเวลาว่างฉันชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยา และจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกฎแรงดึงดูด ซึ่งเป็นกฎที่แสนอัศจรรย์ สามารถสร้างสิ่งต่างๆให้ปรากฏขึ้นมาในชีวิตของคุณได้ ฉันศึกษาลงลึกไปมากๆจนกระทั่งถึงควอนตัมฟิสิกส์ในเรื่องนี้เลยแต่ก่อนอื่นฉันขอเล่าฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังกฎแรงดึงดูดกันก่อน ข้อแรกที่ฉันอยากให้คุณเข้าใจก็คือ ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนเป็นคลื่นความถี่เอาสิ่งที่เราพอรู้จักก็คือความถี่ของเสียงและความถี่ก็คือคลื่นด้วยเช่นเดียวกันเรารู้ว่าเสียงนั้นประกอบด้วยคลื่นบันไดของเสียงจะเป็นไปตามคลื่นว่ามีความเร็วเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเสียงแล้วความถี่ที่เร็วจะเป็นเสียงสูงและความถี่ที่ช้าจะเป็นเสียงต่ำ สิ่งเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับแสงด้วยเช่นเดียวกัน แสงประกอบไปด้วยความถี่คุณมีอนุภาคแสงที่เรียกว่าโฟตอนซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วในระดับหนึ่งที่เรียกว่าความเร็วแสงและก่อเกิดรูปแบบของคลื่นในที่ว่างที่อยากให้เข้าใจก็คือทั้งเสียงและแสงล้วนอยู่บนสเปกตรัมหรือแถบสีที่มีความแตกต่างกัน สเปกตรัมของเสียงและแสงดำรงอยู่นั้นพวกเราในฐานะมนุษย์สามารถรับรู้ได้เพียงแค่ส่วนเล็กๆของสเปกตรัมเหล่านี้ ยกตัวอย่างเรื่องเสียงจากความถี่ทั้งหมดที่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยหูด้วยการรับรู้ทางกายภาพของเรามีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แสงเองก็เช่นเดียวกันจากความถี่ทั้งหมดที่มีอยู่แสงที่เราสามารถมองเห็นได้เป็นสีรุ้งสีที่เราเห็นนั้นเป็นเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ จากความถี่ทั้งหมดที่มีอยู่ ถามว่าทำไมฉันถึงได้พูดเรื่องเหล่านี้นั่นเพราะอยากให้คุณทำความเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่นั้นเราสามารถสังเกตได้เพียงแค่เศษเสี้ยวที่เล็กน้อยด้วยประสาทสัมผัสเท่านั้นแล้วทำไมมันถึงได้เกี่ยวกับการเนรมิตด้วยเพราะการเนรมิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากโลกที่ไม่ใช่โลกกายภาพ และเนื่องจากประสาทสัมผัสของเราไม่สามารถจับทุกอย่างได้หมดเราไม่สามารถสังเกตทุกอย่างได้หมดมันจึงนำไปสู่ตัวอย่างที่สามที่เราพิจารณาได้ว่ามันก็เป็นความถี่ด้วยสิ่งนั้นก็คืออารมณ์ อย่างที่ได้พูดไปแล้วแสงประกอบด้วยความถี่เสียงประกอบด้วยความถี่ที่จริงแล้วไม่ว่าอนุภาคใดๆในจักรวาลล้วนมีความถี่ ความถี่เป็นทวิภาวะของคลื่นและอนุภาคซึ่งเป็นทฤษฎีของไฮเซนเบิร์กที่ระบุว่าทุกสิ่งที่มีมวลก็มีคลื่นและมีความถี่ด้วยในเวลาเดียวกัน แต่คุณสมบัติเหล่านี้กลับไม่สามารถตรวจวัดได้ในเวลาเดียวกัน สำหรับเรื่องของเราเรามาพิจารณาอารมณ์ที่เป็นความถี่กันก่อน ตามแผนภาพต่อไปนี้อารมณ์ของเราก็คือการสั่นสะเทือนหรือความถี่และอารมณ์ที่มีการสั่นสะเทือนหรือความถี่ระดับต่ำกว่าเป็นความรู้สึกในแง่ลบ ส่วนอารมณ์ที่มีการสั่นสะเทือนที่สูงกว่าเป็นความรู้สึกในแง่บวก ความถี่ทางอารมณ์ที่ฉันแสดงให้เห็นนี้เป็นความถี่ที่เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงทางกายภาพเป็นความถี่ในแบบที่เราสามารถสังเกตได้ และยิ่งเราเพิ่มพูนทักษะที่สูงมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเข้าใกล้ดินแดนที่ไม่ใช่กายภาพ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นพระเจ้าที่บางคนอยากเห็นได้ด้วย เอาล่ะ ความถี่ที่สูงกว่าคือมิติที่สูงกว่าที่ดำรงอยู่ ต่อไปก็จะยุ่งยากสักเล็กน้อย เพราะคุณต้องเข้าใจว่ายังมีมิติที่สูงกว่านี้อีก มันคือการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ที่เราจะสามารถสังเกตได้แค่เพียงการใช้ประสาทสัมผัสที่หก เนื่องจากการใช้ประสาทสัมผัสแบบธรรมดาทำไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ผู้คนพากันพูดถึงมิติที่สี่หรือมิติที่ห้าที่อยู่เหนือกว่าช่วงความถี่ที่เราสามารถสังเกตได้ อย่างที่ฉันได้เปรียบเทียบกับแสงและเสียงในฐานะของมนุษย์ เราสามารถจับมันได้แค่เพียงบางส่วนเล็กๆของความถี่ทางอารมณ์ที่ดำรงอยู่เท่านั้น และฉันอยากให้คุณเชื่อว่าความถี่ทางอารมณ์ก็เป็นสิ่งเดียวกับการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ของความเป็นจริงทางกายภาพของเราในปัจจุบัน อย่างที่บอกไว้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรอยู่นอกเหนือจากนี้ แต่เป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจสังเกตได้ด้วยประสาทสัมผัสของเรา ฉันอยากให้คุณทำความเข้าใจว่าสำหรับวิทยาศาสตร์แล้ว วิธีที่มันใช้นิยามโลกกายภาพของเรานั้น ถูกจำกัดโดยประสาทสัมผัสทางกายภาพ ดังนั้นวิทยาศาสตร์ในแง่หนึ่ง สามารถจับได้แค่สิ่งที่เราสังเกตได้ด้วยหนึ่งในประสาทสัมผัสของเราเท่านั้น วิทยาศาสตร์ไม่มีวันจับทุกๆอย่างที่กำลังเกิดขึ้นได้ในจักรวาลของเราทั้งหมด เพราะข้อจำกัดของช่วงในสเปกตรัมที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยประสาทสัมผัสทางกายภาพ ตอนนี้คุณคงพอเข้าใจแล้วว่าอารมณ์คือความถี่และเป็นส่วนหนึ่งของสเปกตรัม ซึ่งนำไปสู่ประเด็นที่สองของฉัน นั่นก็คือการเนรมิตนั้น แก่นแท้ของมันคือการสอดคล้องกับความถี่ สอดคล้องกับความเป็นจริงที่ถูกต้องที่คุณต้องการที่จะใช้ชีวิตต่อไป นี่คือจุดที่ควอนตัมฟิสิกส์และไอน์สไตน์ได้สัมผัสบางส่วนในทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขา สิ่งที่ไอน์สไตน์บอกก็คือ คุณต้องการมวลและพลังงานเพื่อสร้างเส้นโค้งในปริภูมิเวลา และเราก็คือมวลและพลังงาน ซึ่งมวลและพลังงานนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกกายภาพของเรา แต่กับมุมมองนี้คือสิ่งที่สร้างเส้นโค้งและกาลเวลาด้วย อีกหนึ่งแนวคิดในทฤษฎีสนามควอนตัมคือทฤษฎีเรื่องความเป็นไปได้ที่หลากหลายที่กระโดดจากสนามควอนตัมหนึ่งไปสู่อีกสนามหนึ่ง คือการทำลายมวลพลังงานและรูปแบบในอีกสนามหนึ่ง ที่หมายถึงก็คือในทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้มีมวลและพลังงานดำรงอยู่หลายระดับ อีกครั้งที่ต้องบอกว่าเราคือมวลและพลังงาน การข้ามความเป็นจริงหนึ่งไปสู่อีกความเป็นจริง คือการทำลายมวลและพลังงานในที่หนึ่ง และกระโดดไปยังอีกที่หนึ่ง ฉันจะขอยกคำเปรียบเทียบง่ายๆในเรื่องนี้ มันคือวิธีการที่เรามองการเนรมิต นั่นก็คือ สมมุติว่าคุณเป็นวิทยุ และคลื่นที่คุณเผยแพร่ออกไปก็คืออารมณ์ที่คุณรู้สึก และจักรวาลก็มีช่องสถานีคลื่นวิทยุความเป็นไปได้ทั้งหมด มีช่องที่เป็นความจริงในปัจจุบัน และยังมีความเป็นไปได้อื่นๆดำรงอยู่อีกด้วย ความเป็นไปได้ที่คุณมีงานในฝัน หรือความเป็นไปได้ที่คุณหยุดวิดีโอนี้ และลุกไปชงกาแฟสักแก้ว การเนรมิตก็คือ การที่คุณได้อยู่ในระนาบเดียวกับคลื่นวิทยุ หรือจูนคลื่นวิทยุให้ถูกช่องที่คุณต้องการ ว่าแต่ช่องพวกนี้มันอยู่ที่ไหนกัน มันอาจจะเป็นแนวคิดที่แปลกประหลาด หากเราคิดถึงความเป็นไปได้แบบอื่นๆ ที่คู่ขนานกับโลกความเป็นจริงที่เราอยู่ในตอนนี้ ความเป็นไปได้ที่ว่านั้นมีอยู่ในความคิดของเรา เพราะว่าหากคุณจินตนาการในตอนนี้ว่าคุณได้ออกไปข้างนอก เพื่อซื้อกาแฟสักแก้ว หรือออกไปซูเปอร์มาร์เก็ต ในความเป็นไปได้ที่แตกต่างกัน ทันทีที่คุณปรับความรู้สึกและการสั่นสะเทือนของคุณให้ตรงกับความเป็นไปได้นั้น มันก็จะปรากฏขึ้นในโลกกายภาพที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้ ดังนั้น การเนรมิตเป็นอะไรที่มากกว่าความคิด ความหวังหรือความปรารถนา แต่แก่นแท้ของการเนรมิตคือการจูนวิทยุของคุณให้ตรงกับสถานีที่ใช่ เป็นสถานีที่คุณต้องการในจักรวาล และสาเหตุที่คุณใช้ความคิด เพราะความคิดคือที่ที่คุณกำลังสร้างความเป็นไปได้แบบอื่นๆ ลองคิดถึงโลกแห่งความฝัน เมื่อคุณกำลังฝัน คุณก็อยู่ในโลกความเป็นจริงที่ต่างออกไป โลกความเป็นไปได้นั้นประกอบด้วยความเป็นจริงที่ต่างกันออกไป และความจริงที่เรากำลังพูดถึงก็คือ อะไรก็ตามทางกายภาพ หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถสังเกตได้ แต่ในตอนที่อยู่ในความฝัน ความฝันนั้นก็คือความจริง เป็นโลกความเป็นจริงที่แตกต่างออกไป ตัวอย่างของเรื่องนี้ก็คือ ไอน์สไตน์ใช้ความฝันในการพัฒนาแนวคิดวิทยาศาสตร์บางเรื่องของเขา เขาจะวางสมุดจดไว้ข้างๆตัว งีบหลับไป สามสิบ นาที เขาจะปล่อยให้ระบบของร่างกายเป็นตัวปลุกให้ตื่น และจะเขียนสิ่งแรกที่นึกออกมาได้ ความฝันเสมือนจริง หรือ Lucid Dream สภาวะความฝันนี้เป็นสิ่งที่เขานำมาใช้พัฒนาบางแนวคิดของเขา ดังนั้น ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในความคิดของคุณ มันไม่ใช่ความจริงทางกายภาพ แต่มันยังคงเป็นความเป็นไปได้ที่ต่างออกไป มันดำรงอยู่ในช่องอื่นของจักรวาล มันขึ้นอยู่กับคุณเองที่ต้องปรับความรู้สึก และปรับการสั่นสะเทือนให้ตรงกับความเป็นไปได้นั้น เพื่อให้เข้ากับความเป็นจริงที่คุณต้องการให้ปรากฏ นั่นแหละค่ะ คือการอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ ต่อไป เรามาพูดเรื่องวิธีการนำองค์ความรู้นี้ไปใช้ เพื่อใช้จิตหรือการเนรมิตให้สิ่งต่างๆ ปรากฏขึ้นมาในชีวิตของคุณ อีกครั้งหนึ่งที่ฉันขอใช้คำเปรียบเทียบว่าคุณเป็นวิทยุและความถี่ที่คุณเผยแพร่ออกมาคืออารมณ์ที่คุณรู้สึก และจักรวาลก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมดอยู่ในช่องทางที่ต่างกันออกไปโดยคุณพยายามปรับจูนไปหาช่องทางที่ถูกต้อง ขั้นตอนแรกในการสร้างคือแสดงความปรารถนาของคุณออกไป มันเกี่ยวกับการบอกจักรวาลว่าความเป็นไปได้แบบไหนที่คุณอยากปรับจูนไปหาเพราะถ้าเราไม่เคยจินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นมาก่อน อีกครั้งที่ฉันต้องบอกว่าจินตนาการเป็นความจริงที่แตกต่างออกไปเป็นความเป็นไปได้ที่ดำรงอยู่ หากเราไม่เคยเผยความเป็นไปได้ที่แตกต่างออกไปความเป็นไปได้นี้ก็จะไม่มีทางเป็นจริงขึ้นมาได้นั่นก็คือเราจึงไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในความเป็นจริงแบบนั้นได้ เราจำเป็นต้องบอกต่อจักรวาลว่าอะไรเป็นช่องทางในอุดมคติมีหลากหลายวิธีที่จะแสดงออกซึ่งความปรารถนาของเราอาจเป็นเพียงการจินตนาการเฉยๆแต่เทคนิคที่ทรงพลังมากกว่าคือการเขียน ที่มันทรงพลังกว่าเพราะมีการเชื่อมโยงทางอารมณ์มีความรู้สึกมากกว่าหากคุณเริ่มด้วยการเขียนฉากสถานการณ์แบบต่างๆมันเหมือนการที่คุณดูทีวีที่คุณอินกับเรื่องราวในทีวีจนเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งในรายการนั้นๆการที่คุณเขียนฉากสถานการณ์ต่างๆในจินตนาการก็เหมือนกันคุณจะเริ่มเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง และนั่นแหละค่ะเมื่อคุณรู้สึกถึงอารมณ์ตามฉากที่คุณปรารถนานั่นคือการปรับจูนตัวเองไปหาช่องของจักรวาลที่ถูกต้องที่คุณต้องการที่จะไปอยู่ ขั้นตอนที่สองของการเนรมิตก็คือการอยู่ในระนาบเดียวกัน อีกครั้งที่ต้องบอกว่าการปรับจูนไปหาช่องทางที่ใช่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการรู้สึกถึงอารมณ์ราวกับว่าความเป็นไปได้นั้นคือความจริง อารมณ์ที่เป็นความถี่ของเราเป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ตามคุณปรารถนาอะไรก็ตามมันบังเกิดความรู้สึกอย่างไรมันทำให้คุณเครียดหรือเปล่าไม่สบายใจหรือเปล่าเพราะนั่นหมายความว่าคุณยังไม่ได้เข้าใกล้กับการจูนไปหาความเป็นจริงในตอนนี้เลย หากคุณคิดถึงผลลัพธ์ที่ปรารถนาเช่นคุณอยากเป็นเศรษฐีหรืออยากประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในการทำงาน เมื่อคุณคิดถึงมันและทำให้มันรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับว่าใช่เลยมันจะต้องเกิดขึ้นเหมือนกับว่าฉันรู้ว่ามันจะต้องเป็นของฉันหมายความว่าคุณเข้าใกล้มากๆแล้ว ดังนั้นความรู้สึกของเราจึงเป็นภาพสะท้อนเกี่ยวกับช่องทางอะไรก็ตามที่คุณกำลังอยู่ และช่องทางที่เราอยู่ในตอนนี้ก็คือชีวิตปัจจุบันที่ดำเนินต่อไปเพราะไม่อย่างนั้นคุณก็คงไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบนี้หรอก แล้วคุณจะเข้าถึงช่องทางที่ดีขึ้นได้อย่างไรความเป็นจริงที่ดีกว่าได้อย่างไรจะสร้างสิ่งที่ดีกว่าเดิมให้เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างไร มันล้วนเกี่ยวข้องกับการจินตนาการถึงสิ่งเหล่านั้นและทำให้แน่ใจว่า ตัวคุณเองนั้นเชื่อมันอย่างมากพอจนกระทั่งคุณรับรู้ถึงอารมณ์ราวกับว่าความเป็นไปได้นั้นคือความจริง หากคุณอยากเป็นเศรษฐีและคุณเขียนลงไปจินตนาการว่าคุณจะเป็นเศรษฐีมันคือการเกิดความรู้สึกนั้นจริงๆ ต่อมาหลังจากที่เขียนแล้วในช่วงที่เหลือของวันให้คุณเริ่มสวมบทบาทโดยใช้ความรู้สึกของการเป็นเศรษฐีนั้นราวกับมันได้เกิดขึ้นมาแล้ว หากมันเป็นจริงขึ้นมาแล้ววิธีการเดียวที่จะสอดคล้องกับความเป็นไปได้นั้นก็คือทำให้แน่ใจอย่างสม่ำเสมอว่าความรู้สึกของคุณต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงใหม่หรือความปรารถนาใหม่ๆนั้นที่คุณต้องการสร้างขึ้น การคิดถึงความปรารถนานั้นทำให้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างหากมันทำให้คุณวิตกกังวลก็จำต้องเขียนให้หนักมากกว่าเดิมและจำต้องปรับให้มากกว่าเดิม และนั่นก็นำไปสู่ขั้นที่สามเพื่อการปรับจูนไปสู่ความถี่ใหม่ในจักรวาลคุณจำต้องใช้การแยกตัวออกจากสถานการณ์ของชีวิตในปัจจุบัน เช่นเดียวกับการปล่อยวางความปรารถนาของคุณนั่นเพราะส่วนที่สำคัญที่สุดในการเนรมิตก็คือคุณเอาความปรารถนาของคุณวางไว้บนหิ้งแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่จนยากที่จะไปถึงได้ นั่นคือคุณยังคงอยู่ในความถี่แบบปัจจุบันคุณมองว่าความปรารถนาของคุณมีหลายระดับที่จะไปอยู่เหนือตรงนั้นฉันยังไม่ได้อยู่ในจุดนั้นสักหน่อยในตอนนี้ การแยกตัวคือการทำความเข้าใจว่าอะไรก็ตามที่เป็นสถานการณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้นณบัดนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะไปกำหนดอนาคตของคุณได้มีผู้คนจำนวนมากที่เริ่มต้นจากศูนย์จากสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดกลายเป็นประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีมีเงินหลายๆล้าน คุณจำต้องใช้การแยกตัวในระดับนั้นเพื่อปล่อยวางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตปัจจุบันด้วยความเข้าใจว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณสิ่งเดียวที่กำหนดอนาคตได้คือความสามารถทางความคิดมันเกิดขึ้นภายในใจเพื่อปรับจูนให้เข้ากับโลกความเป็นจริงที่ต่างออกไปเพื่อที่จะสามารถสัมผัสกับอารมณ์ได้ราวกับว่าความปรารถนานั้นเป็นจริงขึ้นมาแล้ว และการแยกตัวจากความปรารถนานี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องการความปรารถนานั้นแล้วแน่นอนคุณจะต้องการความปรารถนานั้นเสมอ กลับไปที่ตัวอย่างของการเป็นเศรษฐีมันไม่ควรจะไปตั้งอยู่บนหิ้งหากคุณเห็นเศรษฐีคนใดมันไม่ควรต้องทำให้คุณรู้สึกอิจฉามันไม่ควรทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ว้าวฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้แน่มันดูยากมากๆไม่ค่ะ มันควรเป็นโอ้นั่นละคือฉันฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนแต่มันควรทำให้คุณรู้สึกถึงความเท่าเทียมรู้สึกสอดคล้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเห็นคนอื่นในชีวิตของคุณที่กำลังมีสิ่งที่คุณต้องการ จักรวาลกำลังแสดงออกให้คุณเห็นว่ามันเป็นไปได้ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณรู้สึกต้อยต่ำไม่ใช่ทำให้คุณรู้สึกหมดกำลังใจแต่เป็นการบอกว่าดูสิมีความเป็นจริงส่วนนี้สำหรับคนอื่นๆดังนั้นมันจึงย่อมมีอยู่จริงสำหรับคุณด้วย ความอิจฉาริษยาเป็นเพียงภาพสะท้อนที่ใหญ่กว่าคุณไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันคุณยึดติดมากเกินไป จงแยกตัวออกจากสถานการณ์ในปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่สามารถห้ามคุณจากการสร้างด้วยจิตได้หรือการเนรมิตได้ทั้งหมดที่จำเป็นต้องโฟกัสก็คือการจูนไปหาความเป็นไปได้ความปรารถนานั้นๆที่คุณต้องการให้บ่อยครั้งให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ จินตนาการถึงมันใช้ชีวิตราวกับมันเกิดขึ้นแล้วเขียนลงไปและรู้สึกมีอารมณ์ร่วมราวกับมันเป็นจริงมองผู้คนในชีวิตผู้คนในอินเทอร์เน็ตและนำมาใช้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจโดยไม่ใช่สิ่งที่คอยดึงคุณให้ตกต่ำคุณสามารถสร้างความเป็นจริงให้เกิดขึ้นได้จริงๆถ้าคุณสามารถเก็บมันไว้ในใจได้ย่อมหมายความว่ามีความเป็นไปได้ดำรงอยู่ หากคุณปรารถนาอะไรก็ตามถ้าสามารถสร้างความรู้สึกราวกับว่าความเป็นไปได้นั้นได้มีอยู่จริงแล้วได้นานมากพอคุณก็จะสามารถจูนไปสู่ช่องทางนั้นได้ ใช้ชีวิตไปตามเรื่องราวที่จะกลายเป็นความเป็นจริงของคุณและเข้าใจว่าคุณมีพลังอยู่ภายในด้วยความคิดในการสร้างความปรารถนาใดๆก็ตามให้กลายเป็นความจริงจบเนื้อหาในคลิปฝากกด subscribe ให้ด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่กดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปมีคอมเมนต์อะไรหรือว่ามีคำแนะนำอะไรสามารถเขียนให้อ่านได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ